สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนภายหลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงจากฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพอเสร็จสิ้นพิธีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเขียนพระบรมสาทิสลักษณ์ด้วยข้อความช่วยการรักประเทศไทยและ ี่น้องประชาชนรักบ้านเรารักพี่น้องร่วมชาติด้วยความเมตตาและร่วมสามัคคีทําความดีหลังจากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันฐานกับพระสงฆ์นิกอนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองตลอดเส้นทางโดยในระหว่างเส้นทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสกับบินและเอกพันที่มารลเฝ้ารับเสด็จว่า ขอบใจที่ออกมาเราต้องรักสามคัคคีขอบใจมากที่ทำเพื่อประชาชนโดยในหลวงทรงขอบใจบินและเอกพันที่ช่วยเหลือประชาชนขอให้สามัคคีกันขอให้ทำเพื่อแผ่นดินไทยสุดประทับใจกราบพระบาทน้ำตาไหลสแสดงพลังจงรักพักดีเหลืองทั้งแผ่นดิน โดยในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาได้ทรงมีพระราชปฏิสันฐานกับประชาชนที่มารอเฝ้ารับสเสด็จนักข่าว CNN และ Channel 4 News คุณโจนาธานมิลเลอร์ก็ได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงรับสเสด็จโดยถามพระองค์ว่า พระสงนิกรเหล่านี้รักพระองค์แต่พระองค์อยากจะตัดอะไรกับผู้ชุมนุมที่อยู่บนท้องถนนที่อยากจะปฏิรูปไหมพระองค์ทรงตัดว่าพวกเราก็รักเขาเหมือนกันและนักข่าวก็ยังได้ถามต่ออีกด้วยว่าเมื่อราชอาณาจักรของท่านมีส่วนเกี่ยวพันกับการประท้วงและเรียกร้องให้จำกัดพระราชอำนาจพระองค์ทรงตัดว่าเมืองไทยเป็นดินแดนที่ประนีประนอมกันได้ ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ดีไม่น้อยของพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อผู้ชุมนุมประท้วงในขณะนี้ dear majesty sir, these people love you, but what you say the protestors who've been the streets who want reform have sir no comment say but what to you who them do you on Thailand for โดยมีคอมเมนต์จากประชาชนบางส่วนดังนี้ อันนี้คือถอยคนละก้าฝ่ายหนึ่งถอยเข้าสังเตอีกฝ่ายถอยเข้าสกีรีสอร์ทประนีประนอมแบบเอาถึงปายการปฏิรูปของสถาบันในวันนี้คือได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับราษฎรของพระองค์ไม่ถือเนื้อถือตัวกับราษฎรอย่างมากๆเห็นแล้วปลาบเริ่มแทนทุกคนที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้ แต่สิ่งที่เกิดกับเด็กหาะเป็นเช่นนั้นไม่เด็กยังถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลาเชื้อกาษัตริย์ไหวพริปฏิพานสติปัญญาความรู้ล้ำเลิศทุกประองค์ปากบอกประนีประนอมแต่ทำจริงคือคุกวังทวีวัฒนาและโบกปูนประนีประนอมบ้านพ้องและนี่ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นจากประชาชนทั้งสองฝ่ายที่ข้าพเจ้าได้นำมาเสนอในวันนี้ และนอกจากนี้ใน Facebook ของสมศักดิ์เจียมทีรัศกุลนักวิเคราะห์ก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่าเออแปลกแฮะพิธีอะไรว่าให้น้ำลูกสาวสองคนเจ้าคุณพระอีกคนหนึ่งจังหวะที่ให้เจ้าคุณพระก้อยพระราชินีไม่มองเลยแฮะ ในหลวงพระราชทานน้ำสังจากพระมหาสังเพชน้อยแก่เจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาพาเจ้าฟ้าหญิงว,วรรณวรีและเจ้าคุณพระสินีนาศในการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกต โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรทรงทักไทยนักแสดงบินบรรลือฤทธิ์นอกพระบรมหาราชวังในวันนี้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างหนึ่งว่าเขาต้องการให้พวกราชวงศ์ต่อสู้กับผู้ประท้วงเพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยโดยบินบรรลือฤทธิ์เพิ่งขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงกับผู้ที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรยังให้กำลังใจแก่สาธารณาชนและหม่อมวัดรงอีกด้วยว่าทราบซึ้งในพระมหาการรุณาที่คุณเป็นล้นพ้นท่านตรัสกับผมว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมาและนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของสงศ์เจียมทีรัสกุลนักวิเคราะห์ก็ยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกด้วยว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา พระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ไม่ฉลาดเลยจากการพบประชาชนสองครั้งเห็นได้ชัดว่าพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์จงใจพบปากกับฐานของตัวเองและพูดจานในลักษณะฝากฝังให้กับพวกของตัวเองพูดง่ายๆจงใจแสดงให้ใครต่อใครเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันคนเหล่านี้เป็นพวกขวาสุดขั้วนับวันจะไม่มีอนาคต และนี่ก็เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ของสงศ์จียมเท่านั้นและนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของพระพุทธอิสระก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่าในหลวงทรงตรัสกับล้นอิสระอย่างใกล้ชิดว่าขอให้คนไทยทุกคนสามัคคีกัน เป็นอีกวันที่พุทธอิสระและปวงชนชาวไทยได้รับพระมหาการุณาธิคุณอันสุดประมานมิได้ภาพที่สองตาของฉันได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาและพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์เสด็จหยุดตรงหน้าโดยเฉพาะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา ทรงมีพระเสโทไหล่บาไปทั่วสารพางกายแม้ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงก้มลงกระซิบข้อความที่ข้างหูฉันก็ยังมีพระเสโทหยดลงมากระทบบาของฉันเป็นระยะอีกทั้งพระสุตรรเสียงที่พยายามสื่อข้อความในพระราชหารหรือไทยให้ลูกไทยคนนี้ได้รับรู้นอกจากข้อความขอบคุณแล้วยังทรงกำชับฝากฝังให้ช่วยทำงานให้รู้ล่วงสำเร็จ ข้อความหนึ่งได้ทรงห่วงใยผรสมนิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่าทรงปรารถนาให้คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามาคัคคีนี่คือข้อความบางตอนที่พุทธอิสระจะสามารถเปิดเผยได้อีกทั้งฉันได้ทูลถวายรายงานภารกิจที่ได้กระทำและจะทำต่อไปให้ได้ทรงทราบอย่างคร่าวๆ เพราะโดยเนื้อแท้แล้วพระองค์ทรงทราบอย่างถ่องแท้อยู่แล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นสีหน้าและแววตาของพระสงฆ์นิกรภายใต้ร่มพระบารมีของล้นกล้าสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่